เก่งมาก กลับมุมก่อนแป๊บนึงโทษ
อะไรนะ
ทำไปค่ะ
อ่าการพาเตรียมตัวถึงไหนแล้วเอ่ยยี่สิบวันต้องไปแล้ว MTV
อ๋อ MTV ใช่ไหมครับผมตอนนี้ก็มีเรื่องเรื่องโชว์อะไรก็ เอ่อจัดวางโชว์เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละครับผมก็เหลือเหลือซ้อม ครับก็ช่วงช่วงระยะเวลาหลังจากนี้จนถึงก่อนวันงานก็น่าจะเป็นช่วงเวลาในการซ้อมเพลงแล้วครับ
แย้มหน่อยได้ไหมคะว่าโชว์ของเรามันจะพิเศษขนาดไหน
ก็ ก็พิเศษแหละครับผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับก็ฝากติดตามแล้วกันครับผมแต่รับรองว่าจะเป็นจะเป็นเพลงของผมนี่แหละแต่นำเอาไป arrange ใหม่ก็ก็อยากให้รอติดตามดูว่าจะเป็นเพลงอะไรแล้วจะออกมาเป็นยังไงด้วยครับ
มันมันเกรงหรือว่ากดดันยังไงไหมฮะว่า
กดดันครับกดดันมากกดดันมากครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบเรา เราก็เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของวงการเพลงวงการอะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วเรามีโอกาสได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีที่เรียกได้ว่าเป็นระดับเอเชียเลยเราก็
อืม
ค่อนข้างจะกดดันครับผมแต่ก็จะทำมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
เห็นก็ยังมีศิลปินแบบ มีชื่อเสียงหลายคนรอ
ใช่ครับผมซึ่งทุกๆคนที่แบบได้ได้ไปร่วมงานเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบคนที่มีชื่อเสียงระดับเอเชียกันทุกคนเลยเราก็เลยรู้สึกเกร็งๆเกร็งมากเพราะทุกคนคือแบบมีชื่อเสียงแล้วก็ดังกันมากเลยครับผม
ซ้อมทันไหมคะอีก ไม่ถึงเดือนแล้วเนาะ
โอ้ทันครับผมทันครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้น่าจะประมาณหกสิบแล้วกันหกสิบแล้วกันครับผมเรื่อง
อ่า
performance อะไรก็น่าจะโอเคแล้วก็เหลือแค่เรื่องเพลงนี่แหละครับ
แต่ความพร้อมเต็มร้อยไหมคะ
อะไรนะครับ
ความพร้อมเต็มร้อยเนาะ
เต็มร้อยครับพร้อมเต็มร้อยครับพร้อมเต็มร้อย
เราเราเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษเรื่องเต้นหรือเรื่องแบบการ entertain
ก็อาจจะเป็นร้องเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
อ่า
ผมเพราะว่า ให้เลือกร้องกับเต้นแล้วว่าเราเราร้องดีกว่าครับให้ให้เลือกร้องกับเต้นเราว่าเราเราทำเราทำร้องได้ดีกว่า
เอาไหมเล็ก อ่ากับล่าสุดไป ถ้าหนูรับเห็นแบบตอนนี้เราบอกว่าเราโสดมาก
ครับ ครับผม
เออ หลายคนก็แบบเชียร์กับพี่ก้อยเพราะว่าดูจากสายตาเราเหมือนจะชอบพี่ก้อยเป็นพิเศษ
<laughs> พี่ก้อยเหรอครับ พี่ก้อย พี่ก้อยน่ารักครับผม จริงๆพี่ก้อยผมว่าพี่ก้อยน่าจะเป็น type เขาเรียกอะไร เป็น type พิมพ์นิยมเหรอครับ
อ๋อ
พิมพ์นิยมของผู้ชายไทยอยู่แล้ว ผมว่าว่าเป็น feel แบบหมวยๆอะไรอย่างงี้ครับ
อย่างเราเองก็พูดว่าชอบผู้หญิงที่โตกว่าด้วยในรายการ
ใช่ครับผม ผมชอบคนที่มีความ เขาเรียกเป็น เป็นผู้ใหญ่แล้วกัน มีความโต มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว
อย่างวันนั้นคนก็จิ้นตอนที่เราเรียกพี่ก้อยว่าตัวเล็ก
ครับ อ๋อ ก็นั่นแหละมันก็เป็น feel เป็น feel แบบ moment แบบเรียก เขาเรียกอะไร เป็นคำที่แบบใช้เรียก พี่เขาอยากรู้ว่าแบบคำที่ใช้เรียกแบบแฟนมีอะไรบ้าง
แบบเป็นแฟน
เราก็เลยยกตัวอย่างตัวเล็กไปครับผม
นอกจากนั้นสาวๆก็คืออยากเป็นตัวเล็กของพี่กลัฟกันหมดเลยตอนนี้
<laughs> ได้นะครับ ยินดีครับผม
อะไรแล้วอย่างถ้าถามว่าพี่ก้อยเป็นสเปคไหม
อืม
สเปคเหรอ เอาจริงๆคือผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้มีสเปคตายตัว
อ่า
อืม
ด้วยครับผม คือว่าไม่ว่าจะหมวยจะน่ารักจะแบ๊วหรือว่าจะลูกครึ่งจะฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย คือผมไม่ไม่ได้รู้สึกว่าจะติดเรื่องหน้าตาอะไรเลย แค่รู้สึกว่าเขาเข้าใจเราในการทำงาน แล้วก็เวลาเราคุยหรือว่ามีบทสนทนากันเนี่ย เราสามารถแบบคลิกกันได้มากแค่ไหนด้วยครับ
แต่เหมือนเราชอบผู้หญิงที่โตกว่าทำไมถึงชอบผู้หญิงที่โตกว่าครับ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนกับว่าพอเราทำงานมาในวงการเนี่ย เราได้เจอแต่คนที่มีอายุเยอะกว่ามั้งครับผม เราก็จะได้เห็นในหลากหลายมุมที่ ที่มากกว่าตอนที่เราเจอแต่แบบคนรุ่นเดียวกัน หรือว่าเจอแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันเลยทำให้เรารู้สึกตกหลุมรักผู้หญิงที่โตกว่ามั้งครับ
หรือเราเป็นคนที่อ้อนแบบอยากอ้อน
เป็น feel แบบ work work working working woman อะไรอย่างงี
เพิ่งเพิ่งมาเป็นตอนนี้หรือว่าเป็นมานานแล้วที่แบบชอบอยู่
้ ก็สักพักแล้วนะครับ ช่วงตั้งแต่ช่วงมหาลัย
อะไร
ช่วงมหาลัยครับผม
ช่วงมหาลัยก็คือชอบรุ่นพี่อย่างเงี้ย
เออ
ใช่ๆจะเป็น feel ชอบรุ่นพี่เสียมากกว่า
เออ
แต่เราก็บอกเองว่าเราเป็นคนขี้หึงมาก หลายคนยังไม่รู้ว่าเราแบบขี้หึงและเจ้าชู้เลยที่เราเฉลยในรายการ
ใช่ <chuckles> ก็มันก็เป็นเอาว่าเป็นขี้หึงแบบมีเหตุผลแล้วกันครับผม คือถ้าเกิดเรื่องไหนเราสามารถเคลียร์ได้ทำความเข้าใจได้เราก็จะพยายามไม่ไม่ไปก้าวก่ายในส่วนนั้นครับผม แต่ถ้าเกิดเรื่องไหนที่แบบเราตกลงกันแล้ว หรือว่าเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วมันเกิดขึ้นก็อาจจะมีความหึงความอะไรเกิดขึ้นด้วยครับ
ถ้าเรามีแฟนเราดุเหมือนกันแน่เลยครับเราต้อง
ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับผม ไม่ไม่ได้ดุหรอกครับ แค่อยากให้เขาอยู่อยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร ถูกต้องอยู่ในระเบียบมากกว่าครับผม
อ่ะแล้วถ้าย้อนไปนิดนึงถ้าสมมติว่ากับกับพี่ก้อยอย่างเงี้ยสมมติว่าเรามีโอกาสได้คุยอีกไหมหลังจากจบรายการอะไรอย่างเงี้ยไป
ครับ เอ่อ มีแค่หลังจากถ่ายเสร็จครับผม ถ่ายเสร็จก็มีแค่แบบ เอ่อ ยินดีที่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ดีใจที่ได้ที่ได้เจออีก เพราะว่าเอาจริงๆผมกับพี่ก้อยเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกันมาตั้งแต่ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วครับผม แล้วก็แบบเหมือนกับว่าไม่ได้เจอกันตามงานเลย แต่ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันแค่แบบหลังไมค์พวกแบบเราไปเที่ยวแล้วไปเจอพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเป็น feel นั้นมากกว่า ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันพอได้กลับมาร่วมงานกันมันก็เลยจะเป็น feel แบบเออดีใจที่ได้กลับมาทำงานด้วยกัน
ถ้าเขาแบบแบบเป็น type เราอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ลองลุยดูสักตั้งหนึ่งเหรอแบบลอง
โอ้ ทำงานดีกว่า <chuckles> ทำงานดีกว่าทำงานดีกว่า
เออ
อ่าถึงเรื่องวันเกิดมาค่ะใกล้แล้วใกล้เปิดจำหน่ายบัตรแล้วเนาะ
ครับผม
อยากให้กลัฟฝากนิดนึงเลย
ได้ครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมคิดว่าช่วง วันที่สี่วันที่สี่ครับผมก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับผมก็จะเปิดขายบัตรแล้วครับผมรอเตรียมตัวกันเลยครับ
มันจะเป็นยังไงจัดงานยิ่งใหญ่อะไรไงบ้างครับ
งานนะครับก็จะเป็น feel เหมือนเป็น feel สิ่งที่เราอยากทำละกันครับผมคือหลายๆคนแบบเวลาจัดคอนเสิร์ตก็อาจจะต้องเป็นเพลงเป็น
อืม
เต้นเป็นอะไรพวกนี้แต่ว่าเราเราชอบฟุตบอลเราเลยอยากจะมีโอกาสทำที่คอนเสิร์ต
แต่เราก็เลือกฟุตบอล
fan meet สักครั้งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราชอบจริง
ก็คือเตะบอลไปด้วย <laughs> เพลงไปด้วย
ๆก็อาจจะมี special match ด้วยแล้วก็อาจจะมีร้อง
เออ
อ่า
เพลงด้วยครับผม
หลายหลายคนยังลุ้นอยู่ว่าใครที่จะมาเป็น
อ๋อ
special match ของกลัฟหลังจากที่พูดไปครั้งที่แล้ว
โอ้ลุ้น ลุ้นต่อไปครับผม
อ่า
ยังไม่บอกครับยังไม่บอก
คือเราต้องรอเฉลยวันนั้นเลยเหรอะคะไม่ไม่ได้แบบมีเฉลยก่อน
ก็เดี๋ยวรอขายบัตรอะไรเสร็จก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราบอกอีกทีหนึ่ง มั้งครับ อะไรนะ
เกรซ เกรดเกรดของเราอ่ะ
เกรซจะแบบว่าจะครบทีมฟุตบอลเลยไหม
อ๋ออาจจะไม่ครบสิบเอ็ดคนครับเพราะว่าเราเราเตะเป็นฟุตซอลครับห้าคน
อ๋อโอเค
ใช่ครับก็อาจจะสักตัวจริงห้าสำรองสองอะไรอย่างเงี้ยครับทีมละเจ็ด
อ่ะ
อะไรนะครับ <laughs> ใช่ครับผม
อ่าโอเค
ใช่ใช่ครับ
ครับผมเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณมากครับ
รับเด็กเด็กเด็กเสิร์ฟน้ำไหมครับข้าวเหนียวครับพี่เอาน้ำพี่ก่อนดีกว่า
คอเต่า
ขอเต่าเอาเรื่องเลยพี่เข้าใจอยู่ พี่ออฟใส่ใส่ ดู อ่ะกลับกลับ